Hey, this is special day for you, right?
Yes, my birthday.
What's What's day?
My birthday.
Your birthday. Where are you now?
I am in the Waterside Resort Restaurant.
Okay, it's good. It's beautiful.
Yes, very.
Okay, now we're waiting for mom. Okay.
Mom and grandma and Nanoi.
Okay. วันนี้สั่งอาหารอะไรบ้าง
ไม่รู้จักหมดค่ะ
เยอะไหม
ก็โอเค
Sean, what is delicious the most for you?
It's difficult to say, but this is very delicious. I have to try this, this, and this. But then
Oh, this is for you. Why you eat too much? Just two people.
Looks also very delicious.
Ah.
Just give me sauce, any sauce.
Which menu would you like the most?
Ooh.
I thought with the sausage is
Hmm. I don't know. I have to try first everything.
You don't know? Okay, try first. Okay. วันนี้มันเกิดฮะ special day for Jita. How you say with Jita?
Huh?
What you say with Jita now?
Happy birthday, Tita.
That's it? Enough? Too short. It's basic words. More special words.
I wish her the very best for her future life. I love her very much, and
What again? Say again.
I love her to infinity and beyond.
Okay.
And yes, I hope to was auf Englisch, celebrate.
Okay, kiss. That's a little bit kiss. One, two, three. Ah, okay, good. Let's enjoy your meal.
Thank you very much.
คุณยายทำไมมาช้าจังเลย Water side is not เจ้าพระยา River เข้าใจไหมคุณแม่ คุณแม่กับสิรินไปนั่งนู่นเลย ไปนั่งนู่นเลยแม่มดพี่น้อยนั่งข้างผมนี่ คุณยายนั่งข้างหลานเขยเลยไป ไปร้านเขยไป โอเค
สวย ไป
โอเค คุณแม่ไปไหนมา คุณแม่นั่งใกล้ๆฉันก็ได้จะได้กินกับอาหารหน่อย
ของขวัญ
เอาหอมอีกทีที่ถ่ายไม่ทัน
เอา
Happy birthday, say happy birthday ดิ โอเค
น้อยๆนึกว่ามันอยู่ริมแม่น้ำเจ้า
อ่านน้อยๆอวยพร
ด้านท้ายเลยไปนู่น
อาจยังไม่ต้องอวยพรกินข้าวก่อน
ไม่ได้ Google Map คุณยาย เราก็ตอนแรกทำ
เห็นผมวิ่งวิ่ง
นอนเหรอ ใช้โรงแรมให้คุ้มเหรอ
นอน คนที่สวิตเซอร์แลนด์เขาโทรมาบ้างเปล่า ไม่มีใครโทรมา หนูโทรหาพ่อไม่รับ
วันนี้วันเกิดจีต้าครับผมวันนี้ celebrate ที่
ไม่ถ่ายอาหารยัง
คุณแม่ โอเค กินข้าวเลย สวยมากเลย วันนี้มาวันเกิดหลานสาวเนี่ยหลานจีน่ากับคุณแม่นะ มากันครบเซตเลย แล้วก็มากินข้าวที่วอเตอร์ไซด์กันนะ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะไปดูคอนเสิร์ตเจกับทัชที่โรงเบียร์เยอรมันนะ นี่เรามาปาร์ตี้กันกินข้าวเย็นก่อน โอเค โอเค บรรยากาศรอบๆ โอเค เห็นไหม
ชนช้อนไข่เจียว
โอเคชนช้อนหน่อยไข่เจียวหน่อยคนช้อนหน่อยเร็ว
นะคะร่ำรวยร่ำรวย
โอเค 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 eating eating
ชนช้อน มันไม่จะขับรถไปสี่พระยานู่นจะขับรถไปแม่น้ำเจ้าพระยา
บ้าไปแล้ว
วันนี้ไปถึงไหนแล้วเนาะ
ไปที่ไหน
ก็จะถามว่าวอเตอร์ไซค์ดู
ไม่ใช่เขานึกว่าริเวอร์ไซด์ไงเขาคุ้นเคยกับริเวอร์ไซด์ไงพี่มดอ่ะ
ไม่ water แต่ก็ฟ้า water อยู่แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนพี่ก็บอกว่าก็มันก็น่าจะอยู่แถวสี่พระยานู่นละมั้งก็เลยบ้าง
เอา
แถวนี้มันจะมี water เนี่ย
โอเค ตอนนี้ก็จะกินข้าวแล้ว เดี๋ยวจะฟังดนตรีชิลๆนะ ที่วอเตอร์ไซด์วันเกิดหลานสาวคนสวย นี่อร่อยอร่อย วันนี้วันเกิดเขาวันนี้บรรยากาศสวยนะบรรยากาศอาหารร้านอาหารสวยนะเดี๋ยวเราไปแดนกันต่อ
Kann
อย่าลืม
เราสู่กันฟัง
อันนี้พี่เบิร์ดร้องหรือเปล่า พี่เบิร์ด
คุณแม่อิ่มยัง แม่อิ่มไหม
กินไปเรื่อย
อ้าว แสงไฟวันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอจะยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า
เธออ้วนไปหรือเปล่า
ยัง เราสู้กันต่อ คุณแม่วันนี้วันเกิดหลานสาว วันเกิดหลานสาวอะไรนะ
ร่วมเขาเลยไง ก็ยังมาร่วมเขาอยู่เด้
คุณแม่มาทำอะไรมาอวยพรหลานสาวเหรอ
มาร่วมอวยพรหลานสาว
เหรอ โอเคคิดถึงตาพิษไหม
คิดฮอดเราอยู่เด้ล่ะ
คิดฮอดทำไม ทำไมแกก็ไม่คุยกับคุณแม่เลย
อืม
แต่คิดฮอดเขาทำไมอ่ะ
ก็คิดฮอดจ้ะ
พี่มด คุณแม่บอกคิดฮอดตาพิษแล้วนะ <laughs> ไม่เขาคิดฮอดตาพิษอยู่ดิเขาบอก
พี่น้อยบอกว่าไม่
จะคุยฮอดที่อย่างเขาไม่เคยคุยอะไรคุณแม่เลย ฮะ
ตักเอาเลย
ฮะ
ยายจะกินไอ้เนี่ย ยายจะกินไอ้เนี่ยเนี่ย
โอเค
บอกแม่มาสิสาธุ สาธุ คุณยายพรด้วยหายบ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วย จ้า กินยากินยา
เหมือนแม่มากเลย
อยากกินน้ำเย็น
เหมือนน้องสาวเขามากเลยเหมือนแม่
เหมือนคุณแม่มากเลยอ่ะ
แม่ เว้ยทำไมเหมือนกันขนาดนั้นมาแฝดนี่มา
เหมือนคุณแม่เลย
ว้าย
เนี่ยอยู่ใน
เมื่อก่อนไม่เหมือนกันนะ
เมื่อก่อนไม่ขนาดนี้ อันนี้เหมือนกันเลย มีแฝดมีแฝดมีแฝดในกองจ้ะโอเคยาย
เหมือนมากนะ
อันนี้หลานเคย
สวัสดีครับ
แสดงว่าบ้าน
แค่ทำไม
ให้เต้นกันนั่นแหละเต้นกัน
อ้าว ย้ายมาฝั่งนู้นเดินมาฝั่งนี้
จ้าดูแลตัวเอง
โอเค Let's go.
เอ้าทำไมเธอต้องเดินนำหน้าเขาล่ะ เธอไปเดินเขา อ่ะ โอเค let's go เอาถ่ายดีๆสิ
เออแต่แกเดินเร็วอ่ะ
โอเค
เชิญค่ะคุณผู้หญิงค่ะ
ไป โอเค ไป
ซอย
เย้ today birthday โอเค หน่อย happy birthday หลานหน่อย
Happy birthday ค่ะจีต้าขอให้จีต้า
คุณแม่ happy birthday จุ๊บละ
อ่า
ชอน
คุณผู้หญิงค่ะขอให้คุณผู้หญิง
ใครจ่ายเนี่ย happy วันเกิดใครจ่ายใคร owner คุณแม่
น้อย
คุณพี่ รอไหม
หล่อ หล่อมากเลยหล่อ
รอไหมเราจริงรอไหม ทำไม why ชอน เนี่ยคุณพี่เขายังบอกว่าหล่อเลย
ใจหล่อ
Why be shy?
Thank you very much. ขอบคุณครับ
Wow, handsome, handsome. I told Chita,
ถ้ามาคนเดียวหญิงไทยนี่แย่งกันเลยมั้งเนี่ย
if you come to Thailand alone, the Thai women grab you, left you
บ้าน
for sure.
ไปไหน
Happy birthday, happy คุณแม่ข้างใน Birthday to you. พี่น้อยเข้าไปใกล้ๆหน่อย Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณจีต้าฟอเรนนะมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
Happy birthday to you.
ยังไม่ทันได้เป่า
เย้สุขสันต์วันเกิดนะคะสุขสันต์วันเกิดคุณจีต้าฟลอเรนซ์ด้วยนะคะโหวันนี้มาไกลจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ
อ้าวไม่มีที่ตัด
ยังไงก็ขอบคุณนะที่ไว้วางใจแล้วก็มาเลี้ยงฉลองกันที่วอเตอร์ไซด์ของเรานะคะ มาเดี๋ยวเริ่มอีกสักช่วงท้ายๆนะ
อ้าว ไม่มีที่ตัด
มีค่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อโอเคโอเค สวยไหมเค้กสวยไหม
ยังไงขอ happy ด้วยนะ
บอกว่าสีชมพูกับหัวใจ
Happy birthday.
เอ
มีรักมาเยอะแล้วเอาแบบไม่สมหวังบ้างเนาะ ในเพลงนี้นะ
ขอให้สวยๆเหมือนเค้กเนี่ยนะคะ
หรือว่าสวยกว่า
ถ้าสวยกว่าเนาะ พี่นุ้ยถ่าย อันนี้ของกีตาร์หน่อย
จะให้สักหนึ่ง
จะลงเฟซบุ๊ก
โอเค
สาวแม่อายุ
three ตัดเค้ก
ขอเพียงฉันคนเดียวเท่านี้
อยากจะฟัง
โอเคตัดยังไงดีอ่ะ
ฉัน
ยายอยากกินอันไหน
ไม่ต้องรัก เธอไป แต่ขอให้รักเท่าเดิม
ตรงนี้นะ
Yes.
อาโบออก
เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
ตรงกลางอ่ะ yes.
หายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน
แบบนี้ แบบนี้
ทำไมมันเล็กงั้นลูก
ยายบอกน้อย ยายบอกว่าไม่เยอะ
ก่อนเคยเป็นอย่างไร
มันน้อยไปหรือเปล่าลูก
ยายไม่อยากกินเยอะเพราะว่า
เอ้ย
เอาอีกก็ได้
ให้คุณยายก่อนโอเค
หลานสาว
คุณยายกินอร่อยไหมลองดิ
แม่เอายังไงคะ
ใหญ่ๆหน่อยสิเออใหญ่ๆหน่อย
ตรงนี้เหรอ แม่บอก
ตัดใหญ่ๆดิตัดใหญ่ๆตัด โอเค ให้คุณแม่ก่อน แล้วก็ให้น้าน้อยสด โอเค โอเค คุณแม่
ว้าวให้ใครเป็นคนแรกให้คุณยายเย้
คุณยายครีมนี่อร่อยไหม ให้น้าน้อยสด น้าน้อยสด โอเค
มาตัด
แต่ขอให้รักเท่าเดิม
หวานให้มันตัดใน ให้มัน ทำภาพหลายๆภาพด้วยกัน ให้เป็นเซตให้เป็นเซต
ไอชอน อันนี้ให้น้าหนุ่ยโอเค try
น้าน้อยสุดท้ายอ่ะ
โอเค สุดท้ายน้าน้อยเอาก้อนใหญ่สุดเลย
ใหญ่สุดเลย ฮะ ไอ้กลัวเลย Der Chili gut, ne, das
โอเค อันนี้ให้นานะคนสุดท้ายแล้ว โอเค Danke. โอเค
ไปทางไหนเขาจอดรถฝั่งโน้น ทางปลอดภัยนะคะ กลับบ้าน
เอาเขายังไม่กลับเขาไปแค่โรงแรมเขา
ไม่ได้ติดอยู่
เดี๋ยวเราก็เจอกันอีก
เดี๋ยวปีหน้าเรามาใหม่
โอเค โอเค let's go.
เราเจอกัน Friday แปลว่าอะไรนะ วันศุกร์เราเห็นกัน
เหรอ โอเค ไปโชคดีค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ
ฮะ
ครับ
เจอกันวันเสาร์
Saturday. อ่าครับครับ
โอเค bye.
โอเค bye.
Bye.
ไปนอนให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ